สวัสดีครับเพื่อนเพื่อนนะครับผมมาสำหรับวันนี้นะครับเพื่อนๆในช่วงยามมื้อเช้านะครับผมแดดแอมแซมนะครับเนาะตอนกลางเว้นแดดนะครับเนาะมีอากาศร้อนนะครับในช่วงตอนกลางเว้นนะครับแต่ว่ายามมื้อเช้านี่อากาศเย็นสบายดีนะครับเนาะนะครับผมก็สิเริ่มเข้าหน้าหนาวแล้วแต่ยังบ่ทันหนาวนะครับอากาศเย็นๆนะครับสบายๆในช่วงยามมื้อเช้าเนาะนะครับผมสำหรับในมื้อนี้นะครับผมก็เป็นวันที่4นะครับเนาะพฤศจิกายน 2566 นะครับเพื่อนๆเอานะครับบ้านใกล้เรือนเคียงนะครับเพื่อนๆเนาะผู้ที่อยู่ใกล้กับบ้านของแอดนี่ละนะครับเพื่อนๆเนาะนะครับผมบ้านนาถ่อนนะครับเนาะตำบลม่วงเหนืออำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนครนะครับ ก็ขอเชิญนะครับเพื่อนๆนะครับเนาะผู้ใดอยู่บ้านใกล้นะครับเนาะอยู่แถวๆใกล้ๆกันนะครับเนาะก็เชิญร่วมบุญกฐินนะครับเนาะมาเชิญร่วมบุญกฐินมื้อนี้เป็นมื้อนะครับมื้อห่อข้าวต้มนะครับเนาะมื้อห่อข้าวต้มเป็น มื้อห่อข้าวต้มนะครับเพื่อนเอิ้นมื้อเบียร์ข้าวปุ้นเนาะนะครับมื้อนี้นะครับเนาะเอามา กินข้าวปุ้นนะครับเนาะมากินข้าวปุ้นเด้อกินข้าวต้มนะครับมื้อนี้นะครับสำหรับผู้ที่อยู่บ้านไกลเรือนเคียงนะครับเพราะว่ามื้อนี้เป็นมื้อ มีข้าวปุ้นมื้อห่อข้าวต้มนะมื้ออื่นสิเป็นมื้อโฮมบุญนะครับเป็นวันรวมคือวันที่5คือมื้ออื่นนะครับเนาะตั้งองค์พระมหากฐินนะครับเนาะอยู่บ้านเจ้าภาพนะครับมีเจ้าภาพเนาะปีนี้เนาะนะครับผมแต่ก็บุญเบิดบ้านคือเก่านะครับแต่ว่าก็ เป็น เจ้าภาพพี่เจ้าภาพนะครับเนาะเพิ่นเป็นเจ้าภาพเป็นกฐินอุทิศนะครับเนาะอุทิศหาพ่อหาคุณพ่อคุณแม่ของเพิ่นนะครับเนาะนะครับผมสำหรับผู้เพิ่นเป็นเจ้าภาพนะครับ เอานะครับผมก็เป็นวันที่5นะครับเป็นวันรวบเนาะเป็นวันโฮมบุญคือมื้ออื่นวันที่5เมื่อนี้กับบีข้าวปุ้นนะครับเนาะกินข้าวต้มเอาการเชิญชวนนะครับผู้ที่อยู่บ้านไกลเนาะนะครับผมเอานะครับผมสำหรับในคลิปนี้นะครับเฮาสีมาพอกันในช่วงยามมื้อเช้านี้เฮาสีมาเบิ่งเลขตัวนี้นะครับเนาะก็คือหลักหน่วยบนนะครับเนาะเพราะว่าเฮาจับให้เพื่อนๆไปก็คือหลัก10บนเนาะนะครับบ้านเฮาสีมาเบิ่งหลักหน่วยนะครับสำหรับหลักหน่วยบนนั่นนะครับเพื่อนๆเฮาใส่เลขทั้งหมดนะครับ3สูตรเนาะ นะครับนี่ก็คือหลักหน่วยบนของเรานะครับเนาะนี่นะครับเนาะ นี่คือหลักหน่วยนะครับเฮาสิจับเป็นหลักหน่วยคือตัวนี้นะครับเนาะตัวนี้จับเป็นหลักหน่วยนะครับก็คือเป็นเลขมาครบ2ตัวบนนะครับแต่ว่าเฮาสิจับเป็นหลักหน่วยเพราะว่าเฮามีหลัก10อยู่แล้วนะครับเนาะเรามีหลัก10อยู่แล้วนะครับเราจะเอาเลขมาครบ2ตัวบนนี้มาเป็นหลักหน่วยนะครับในงวดที่ผ่านมานี่ก็1นะครับเนาะมันได้เลข6ตัว1ก็มาในหลักหน่วยเอาไปจับคู่กับหลัก10ก็จะเป็น51ว่าซั่นเด้นะครับเพื่อนๆเนาะเป็น51ว่าซั่นนะครับเนาะนี่นะครับเนาะเฮาจับเป็นเพื่อนในงวดที่ผ่านมาคือนี่นะครับเนาะ51นะครับเนาะนี่คือหลัก10ในงวดที่ผ่านมานะครับนี่ก็หลักหน่วยในงวดที่ผ่านมาเอามาจับคู่กันแล้วนะครับก็จะเป็น51ว่าซั่นเด้นะครับเนาะสำหรับงวดนี้นะครับเดี๋ยวเฮาสิไปเบิ่งหลักหน่วยของเราเลยนะครับ นะครับผม3สูตรเหมือนเดิมนะครับเนาะเป็นสูตรนะครับนี่คือสูตรที่1เขาเสียเบิ้งสูตรที่1เลยนะครับเนาะในสูตรที่1นะครับสูตรที่1คือตัวนี้นะครับเนาะนี่คือสูตรที่1นะครับเนาะในหลักหน่วยนะครับนี่นะครับเนาะมาครบบนหน่วยบนนะครับเนาะสูตรที่1นะครับเดินแบบนี้นะครับคือหลักหน่วยนะครับพ่อสีไม้ไปที่หลักหน่วยนะครับหมายไปที่หลักหน่วยเท่านั้นนะครับเนาะ นะครับหมายไปที่หลักหน่วยนี่ครับเดินนะครับงวดที่ผ่านมานี่นะครับเนาะ นี่1นะครับมาที่หลักหน่วย สำหรับงวดนี้เขาประมวลผลออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับได้ไปที่ตัวนี้นะครับเนาะ1 2 5 6 7 8 9 0 ในสูตรที่1นะครับเนาะ1 2 5 6 7 8 9 0นะครับเพื่อนๆได้ออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว8ตัวนะครับต่อไปนะครับเฮาเสียเบิกสูตรที่2สำหรับในสูตรที่2นะครับ นี่คือสูตรที่2นะครับเนาะครบ2ตัวบนสูตรที่2นะครับเราก็จะหมายไปที่หลักหน่วยนะครับเนาะหมายไปที่หลักหน่วยอย่างเดียวเลยนะครับหมายไปที่หลักหน่วยนะครับเพื่อนเนาะ หมายไปที่หลักหน่วยนะครับ ในงวดที่ผ่านมากัน1นะครับมาที่หลักหน่วยเนี่ยครับเนาะนะครับแล้ววันที่นี่สำหรับงวดนี้เราประมวลผลออกมาแล้วนะครับมันก็จะได้ไปที่ตัวนี้นะครับเนาะ นะครับ5 6 5 8 9 0 1 2 3 4 5 8 9 0 1 2 3 4นะครับเพื่อนๆได้ออกมาเป็นที่เรียบร้อยเนาะ นะครับผม5 8 9 0 1 2 3 4นะครับผมสำหรับเลข ในสูตรที่2นะครับต่อไปเฮาสิไปเบิ่งสูตรที่3นะครับเนาะสูตรที่3นะครับ สำหรับสูตรที่3นะครับเพื่อนๆของเฮาก็คือสูตรนี้นะครับเนาะนี่คือสูตรที่3นะครับ ในสูตรที่3นี่นะครับผมก็เป็นเลขครบบนคือกันนะครับเฮาสีไม้ไปที่หลักหน่วยอย่างเดียวนะครับเนาะหลักหน่วยนะครับไปที่หลักหน่วยเลยนะครับเนาะหน่วยนะครับเนาะหลักหน่วยนะครับ มันก็สิเดินแบบนี้นะครับเนาะเดินแบบนี้เลยนะครับในงวดล่าสุดนี่ ก็ไปที่1นะครับ1นะครับเนาะมาที่1เลยนะครับ1นะครับ มา1ตัวนี้ นะครับสำหรับงวดนี้นะครับเฮาประมวลผลออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเนาะนะครับก็ไปที่ตัวนี้เลยนะครับเนาะ0 1 2 4 5 6 8 9 0 1 2 4 5 6 8 9นะครับเพื่อนๆเนาะนี่นะครับเนาะการแสดงมาเป็นแบบนี้นะครับ3สูตรเรียบร้อยแล้วเฮาสิมาเบิ่งนะครับว่าตัวใดชนกันบ้างนะครับเอาตัวที่ชน3สูตรนะครับเพราะว่ามันเป็นเลข8ตัว เอาชน3สูตร2สูตรบ่เอานะครับเอา3สูตรเฮาจะไปที่ ตำแหน่งที่1เลยนะครับก็คือหลักเลข1นะครับ เลข1นะครับ นี่นะครับหลักหน่วยเลข1ก็ยังมาเหมือนเดิมนะครับเลข1ก็ยังติดเด่นมาอยู่นะครับเนาะ ตัวที่2นะครับเลข2มีหรือไม่เลข2 2 2มี2นะครับ มี2นะครับ 5มีหรือไม่5มี5มี5มี5นะครับ มี5มี5แล้วก็มี5นะครับ7มีหรือไม่นะครับ7มีสูตรเดียวนะครับ นี้ไม่มี7ไม่มี7นะครับเนาะ7ในหลักหน่วยไม่มีนะครับต่อไปเลข8นะครับมี8มี8มี8นะครับมี8มี8มี8นะครับ9มีหรือไม่มี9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 นะครับ0มีหรือไม่0มี0มี0แล้วก็มี0นะครับมี0มี0มี0แล้วก็มี0เพราะฉะนั้นนะครับเพื่อนๆเนาะเลขนะครับเนาะนะครับ ก็จะไปที่นะครับเนาะ1 2 5 8 9 0ได้6ตัวซ้ำกันกับงวดที่ผ่านมาเป๊ะเลยนะครับ1 2 5 8 9 0 1 2 5 8 9 0เนาะนะครับ1นะครับเนาะในตัวนี้นะครับได้ไปที่1นะครับ1 1 2 5 8 9แล้วก็0นะครับ ได้6ตัวคือเก่านะครับเพื่อนๆได้6ตัวคือเก่าเนาะนะครับได้6ตัวคือเก่าถ้ามันได้6ตัวคือเก่านะครับเนาะสำหรับหลัก10ของเรานั้น นี่คือหลัก10นะครับนี่คือหลัก10 7 8 0 2 4 7 8 0 2 4นะครับ7 8 0 2 4เนาะนะครับผมเราก็จะจับไปที่7 8 0 2 4นี่คือหลัก10จับคู่กับหลักหน่วยเลยนะครับเนาะ นะครับนี่คือหลัก10นะครับ นี่คือหลัก10นี่คือหลักหน่วยนะครับเนาะเขาจับมาเรียบร้อยแล้วบานที่นี้เขาจะจับคู่กันที่ได้30คู่นะครับ นะครับเพื่อนๆจับคู่ออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วสิได้ออกมาเป็นแบบนี้นะครับ จะได้ออกมาเป็นแบบนี้ นะครับ30คู่นะครับอยู่ตรงนี้เลยนะครับเนาะ นะครับเพื่อนๆออกมาเป็นแบบนี้นะครับ นี่นะครับเนาะนะครับผมแล้วบานที่นี่นะครับเพื่อนๆเนาะในเลขตัวนี้จับออกมาแล้วนี่หลัก10นี่หลักหน่วยจับออกมาแล้วได้30คู่นี่นะครับเนาะ30คู่ถ้า30คู่นี่นะครับเนาะถ้าเฮ้านะครับเนาะถ้าเรานะครับเนาะจับโดยแต้มรวมนะครับเนาะถ้าเขาจับโดยแต้มร่วมนะครับเดี๋ยวเราเสียวแต้มร่วมบนมาจับนะครับเพื่อนๆเนาะ นะครับแต้มรวม2ตัวบนคือสูตรนี้นะครับเนาะคือสูตรนี้ นี่นะครับเนาะ นี่ครับเดินแบบนี้เลยนะครับเนาะแล้วบานที่นี่ในงวดล่าสุดนี้หลุดนะครับ หลุดงวดแรกนะครับในปีนี้เนาะในปีนี้นะครับเพราะว่าในสูตรนี้มันเป็นเลข2ปีนะครับเนาะเดินมาทั้งหมด2ปีนะครับเพื่อนๆในเลขสูตรนี้เนาะ นะครับเดี๋ยวเราสิให้เบิ่งสถิติการเดินของเขานะครับเนาะในเลขสูตรนี้สถิติการเดินนะครับ นี่คือสถิติการเดินของตัวเลขนะครับ นะครับเพื่อนๆเนาะนี่นะครับเนาะนะครับ คือตัวนี้นะครับ นี่คือสถิติการเดินของตัวเลขอันนี้มันถือฝนมันเลยเยอะนะครับ นี่นะครับเนาะ อันที่เฮากากบาท2ตัวนี่ก็คือมันไม่เคยมานะครับเนาะมันเป็นเลข1 2 3 4 5 6 7ตัวนะครับเนาะ นะครับเดินแบบนี้นะครับเดินมาตั้งแต่ปี65นะครับเนาะ นี่นะครับตำแหน่งของเขาก็คือตัวนี้นะครับหลักร้อยครั้งที่2หลักหน่วยครั้งที่2บวกกันลบ1คงที่นะครับแล้วก็เดินไปตามนี้นะครับเนาะนี่นะครับ นี่นะครับเนาะมันเดินแบบนี้นะครับมันจะเข้า2ตัวบนแบบนี้นะครับ ในปี65หลุด1งวดนะครับในปี65คือหลุด1งวด นะครับในปี65เนาะแล้วก็เดินมานะครับปี66นี่เดินนะครับเดินยาวมาปี66นะครับ เดินมาหอนนี้นะครับเนาะแล้วก็มาต่อเล่มนี้นะครับเนาะก็คือมาต่อเล่มนี้ นะครับ เพราะว่าตัวเล่มนั้นมันเยิ่มแล้วนะครับเนาะก็มาต่อเล่มนี้นะครับก็เดินต่อมานี่นะครับปี66นี่เดินมานะครับ ยังไม่สะดุดเลยนะครับเนาะมาสะดุดงวดนี้เป็นงวดแรก นี่นะครับเนาะ งวดนี้เป็นงวดแรกในเลขแต้มร่วม2ตัวบนสูตรนี้นะครับ แล้วบานที่นี่ถ้าเฮาจับโดยแต้มร่วม2ตัวบนก็คือเฮาจับต่อไปเลยนะครับเนาะ เลขประมวลผลออกมาแล้วได้ตัวเดียวกันกับงวดที่ผ่านมานะครับได้7890134นะครับ7890134ได้ตัวเดียวกันกับงวดที่ผ่านมาแต้มตัวนี้ปีนี้เพิ่งจะหลุดงวดที่1นะครับเนาะเฮาจับให้เพื่อนๆทุกงวดคือสูตรนี้นะครับเนาะ ตั้งแต่ปีกายนี้ คือจับทุกงวดเลยคือสูตรนี้นะครับเนาะนี่นะครับแต่ว่าเฮาก็หาสูตรมาเทียบเรื่อยๆนะครับเนาะ หาสูตรมาเทียบชนเพื่อให้ตัวเลขมันน้อยลงนะครับแต่ว่ามันกับสูตรนี้ว่าได้จักสูตรเพราะว่าสูตรนี้เดินยาว2ปี นะครับหลุดปีละงวดนะครับปีนี้เพิ่งสลิดหลุดงวดแรกนะครับนี่นะครับเนาะนำเสนอให้เพื่อนๆทุกงวดนะครับเนาะเอารู้จักกิตติศัพท์กันดีนะครับเนาะนะครับ เพราะว่าเขาจะเป็นสูตรหลักก็ว่าได้เป็นสูตรหลักนะครับเรียววันที่นี่สำหรับงวดนี้เขาจะมาจับเลยนะครับ7890134เนาะนะครับผม7890134นี่ถ้าเขาจับนะครับ จับเลยนะครับ7นะครับ8 9 0 1 3 4ก็ตัวเก่านะครับตัวเก่าตัวเดิมในงวดที่ผ่านมานะครับจับเลยนะครับเนาะ71 8แต้ม นะครับเนาะ71 8แต้ม นี่นะครับเนาะ71 8แต้มนะครับ729แต้ม753แต้ม ไอ้752แต้มไม่มี นะครับ785แต้มไม่มี796แต้มไม่มี707แต้ม นะครับ819แต้ม820แต้ม853แต้ม886แต้มไม่มี897แต้ม808แต้ม 0 1 1 แต้ม 0 2 2 แต้มไม่มี 0 5 5 แต้มไม่มี 0 8 8 แต้ม 0 9 9 แต้ม 0 0 0 แต้ม 2 1 3 แต้ม 2 2 4 แต้ม 2 5 7 แต้ม 2 8 0 แต้ม 2 9 1 แต้ม 2 0 2 แต้มไม่มี 4 1 5 แต้มไม่มี 4 2 6 แต้มไม่มี 4 5 9 แต้ม 4 8 2 แต้มไม่มี 4 9 3 แต้ม แล้วก็ 4 0 4 แต้ม นี่นะครับเพื่อนๆเลขจะเข้าแต้มอยู่ตรงนี้นะครับเนาะนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20เอาได้น้อยแล้วนะครับเนาะ20 คู่ 20 คู่พอดีนะครับ20 คู่พอดีพอดีเลยนะครับขนาดเลขหลายโตปานนี้นะครับเนาะได้20 คู่นี่ถือว่าได้น้อยมากเลยนะครับนี่นะครับได้20 คู่ตัวนี้นะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเขาจะค่อยมาจับตัวเด่นนะครับเนาะตัวเด่นของเราจะเด่นไปที่ตัวใดนะครับเดี๋ยวนะครับเนาะแต่ว่าถ้าเขาจับตัวเด่นก็จับไปแล้วนะครับหลัก 10นี่เป็นเลข คี่นะครับเนาะหลัก10เป็นเลขคี่ นะครับหลัก10บนเป็นเลขคี่นะครับเนาะนะครับหลัก10บนเป็นเลขคี่ นะครับนี่เขาจับหลัก10มาเนี่ยนะครับเนาะเทียบคู่คี่แล้วนะครับในหลัก10เป็นเลขคี่เลขคี่มันก็จะมีอยู่คือเลข7เพียงตัวเดียวในหลัก10นะครับเลขคี่นะครับเนาะนะครับมีเลข7เพียงตัวเดียว ถ้าเลข7เพียงตัวเดียวนะครับในเลขตัวนี้นะครับจับคู่มาแล้วมันก็จะมีอยู่3คู่นี้นะครับ7เป็นหลัก10ก็คือ71 72 70 71 72 70มีเท่านี้นะครับนะ มี3คู่นี่ มี3คู่นี้เพราะว่าหลัก10บนนั้นเป็นเลข คี่นะครับเนาะที่เขาจับเลขคี่เพราะว่าในงวดในสูตรที่เขาใส่นะครับเนาะในสูตรที่เขาใส่นั่นนะครับก็คือสูตรนี้นะครับเนาะ สูตรนี้เนาะ เดี๋ยวให้เบิ่งสูตรคู่คี่นะครับ ก็คือสูตรนี้นะครับ สูตรที่เขาใส่คือสูตรนี้นะนี่คือสูตรที่เราใช้ในหลัก10สูตรคู่คี่นี้นะครับมันก็เดินยาวนะครับเนาะหลัก10นะครับ เลขคี่เลขได้เลขคู่เลขคู่มาเลขคี่เลขคี่มานี่นะครับเราเดินแบบนี้นะ แล้วก็มีสะดุด1งวดก็คืองวด466แล้วงวดล่าสุดเข้ามาอีกนะครับเนาะนี่นะครับงวดล่าสุดเข้ามาอีก นี่นะครับ ได้เลขคี่เลข5มาแล้วก็มี5อยู่ในนี้ด้วยนะครับเนาะนะครับ ตรงตัวเลยจับไป4ตัวเนี่ยครับเนาะ4ตัว นะครับเข้า5นะครับงวดนี้ได้เลขคี่นะครับประมวลผลออกมาแล้วได้เลขคี่7913นะครับ7913ก็ตรงตัวเลยนะครับ7เนี่ย 7นี่ตรงตัวเลยนะครับ เพื่อนๆตรงตัวเลยเพราะว่าเราจับมา4ตัวนี่มันจะเข้าตรงโตทุกงวดนะครับเนาะ ได้1 1มาได้5 5มาได้7 7มาอันนี้0มาอันนี้0มา1มา หลัก10นะครับ อันนี้0มาอันนี้7มา7มา0มานะครับอันนี้3มาตัวที่4นะครับตัวที่4เนี่ย3มา5มา8มา9 7มา ตัวนี้1มาตัวนี้0มาตัวที่4นะครับตัวนี้ก็หลุดไปนะครับหลุดก็หลุดไปงวดล่าสุดนี่นะครับก็5ตัวนี้มานะครับเนาะตรงตัวงวดนี้7นะครับ เข้าโฟกัสตรงประเด็นเลยนะครับ โฟกัสตรงประเด็นเป๊ะเลยคือ7นะครับเนาะ7เป็นเลขขยันด้วยนะครับในช่วงนี้7มากระจายเลยนะครับเนาะสำหรับเลขบนนะครับ7มาบ่อยมากนะครับเนาะเพื่อนๆสังเกต7นะครับใน7นี่นะครับในปีนี้เป็นปีของ7นะครับเนาะ นะครับ177มานะครับนี่นะครับ873มี7 907มี7นะครับแล้วก็272มี7 872มี7นะครับแล้วก็782มี7 478มี7นะครับเนาะ เลข7ในงวดนี้มาในปีนี้มาเยอะมากนะครับเนาะเลข7มาถึง1นะครับเนาะ2 3นะครับ4 5นะครับ แล้วก็6แล้วก็7นะครับ ประวัติศาสตร์เลยนะครับเลข7มาถึง7 8งวดภายใน ยังไม่สิ้นปีเลยนะครับเนาะยังไม่สิ้นปีเลยนะครับ เลข7นะครับสำหรับเลขบนมาทุกงวดเลยเลข7มาถึง8งวดเลยนะครับเนาะแล้วงวดนี้ก็7โฟกัสมาอีกแล้วนะครับนี่คือ7มาโฟกัสอีกแล้วนะครับเนาะเพราะฉะนั้นก็จะ จับไปที่เลขหลัก10ก็จะเป็นเด่นไปที่หลักเลขคี่นะครับเนาะ เลขคี่ก็มีเลข7เพียงตัวเดียวเท่านั้นอยู่ในหลัก10นี้นะครับเนาะนี่คือหลัก10นี่ครับเนาะ ก็ไปที่ตัวนี้นะ71 72 70มี3คู่นี้นะครับ นี่นะครับ71 72 70นะครับ มี3คู่นี้ นะครับเพื่อนๆเนาะเอานะครับผมเดี๋ยวเราจะมาเบิ่งหลักหน่วยเด้อบาดเด้อเดี๋ยวเราจะมาเคลียร์หลักหน่วยสำหรับหลัก10เราเคลียร์แล้วนะครับเคลียร์แล้วได้เลข7นะครับ เดี๋ยวมาเคลียร์หลักหน่วยนะครับหลักหน่วยเคลียร์หลักหน่วยเลยนะครับเพื่อนเนาะเด้อเป็นแนวใดบาดนะครับเนาะเดี๋ยวเคลียร์หลักหน่วยเลยนะครับ เนาะสำหรับหลักหน่วยนะครับเนาะเดี๋ยวเราจะมาเคลียร์นะครับเนาะนะครับผม แล้วบานที่นี่นะครับเนาะ สำหรับเพื่อนๆนะครับเมื่อวานนี้นะครับเมื่อวานนี้ก็ขอแสดงความยินดีนะครับเพื่อนๆเนาะที่ได้เลขเล่าไปนะครับเนาะสำหรับเลขเล่านะครับเพื่อนๆเนาะสำหรับเลขเล่าเด้อที่แอดจับเล่าให้ไป ใน ไทยคลิปของหมู่ว่านนี้นะครับในตอนเย็นนะครับเนาะนะครับเพื่อนๆก็ขอแสดงความยินดีเราพัฒนานะครับงวดวันที่3นะครับเนาะเมื่อวานนี้นะครับนี่นะครับเนาะ เลขออกไปโอ้ยพี่บาพี่บอเลขนะครับเพื่อนๆเนาะเลขออกไปที่1 2 2 2 2 4เลขเล่าออก เมื่อวานนี่โพดโพบ่1 2 2 2 2 4นะครับก็ไปที่คู่2 4นี่ครับน้องเพื่อนๆเนาะ นะครับแล้วเราก็โฟกัสให้ไปวิ่งที่2นะครับเนาะนี่นะครับเขาขีดเคียงไม้ถือไว้นี่นะครับก็คือให้ไปวิ่งที่2นะครับโฟกัสไปที่2นะครับเนาะ นะครับสำหรับเลข3ตัวนี้1 2 3นี้นะครับจับคู่กันมาแล้วนะครับก็จะได้ไปที่ เราก็โฟกัสไปที่1กับ2นะครับเอา2ตัวนี้นะครับในเมื่อวานนี้เราก็ให้1กับ2หลัก10ก็1กับ2หลัก10แล้วก็มาจับคู่กับ3ตัวนี้ก็คือ1 3 1 4 1 5 2 3 2 4 2 5นะครับเพื่อนๆเนาะ แล้วทีนี้นะครับเพื่อนๆเนาะ มันก็ถูกทั้งบนทั้งล่างเพราะว่าบางเว็บนะครับจะเอาตัวนี้เป็นตัวล่างนะครับ แต่ว่าถ้าให้วิ่ง2หรือเด่น2ก็จะเข้าไปที่คู่2 2นี้นะครับเนาะนะครับคู่2 2คู่นี้ นะครับสำหรับเลขบนก็ไปที่คู่2 4คือคู่นี้ นะครับเพื่อนๆเนาะนี่นะครับสำหรับขอแสดงความยินดีด้วยนะครับสำหรับผู้ที่ได้ เมื่อวานนี้นะครับเนาะสำหรับแอดบอกแอดวิ่ง2นะครับเนาะ <laughs> วิ่ง2นะครับวิ่ง2ก็ได้วิ่งก็ได้วิ่งนะครับวิ่ง1,000ก็ได้ 3,000นะครับเนาะเพราะว่ามันเป็นบนนะครับลงทุนไป 2,000 ได้กำไร 1,000 แต่ว่าไม่เอาคู่นะครับไม่ได้เอาคู่เนาะนะครับเพราะว่าแอดพอวิ่งกับผู้ชั่วกว่านะครับเนาะนะครับแล้วนะเพื่อนๆถ้าจัดไป6คู่นี้ก็ต่ำแต่จะติดไปที่2 4นี่นะครับในเลข2ตัวบนนะครับเนาะแต่ว่าถ้าให้2ก็จะเป็นแตก3ตัวไปเลย2 2 4นะครับเพื่อนๆเมื่อวานนี้ ไปเลยนะครับเนาะแตก3ตัวไปเลยของเรานะครับสำหรับเลขเล่านะครับเนาะเอานะครับก็แสดงความยินดีไปนะครับวันจันทร์จังวากันใหม่เนาะวันจันทร์เดียวเพื่อนๆแอดกสิลงให้อีกคือเก่านะครับมาสู่ของเขาเดินมา40กว่างวดแล้วนะเขาสู้งวดนะครับนี่นะครับเนาะการันตีได้เลยนะครับแอดฟันธงมั่นใจเลยนะครับเนาะแล้วงวด วันจันทร์นี้แห้งมั่นใจแห้งสำหรับเลขเล่านะครับเนาะเดี๋ยวแอดสิฟันธงให้ตัวใดนั่นนะครับเพื่อนๆเนาะก็จะเป็นแบบนี้เหมือนเดิมนั่นแหละนี่นะครับเนาะไม่เยอะตัวนะครับ3คู่ซ้ำนี่ละนะครับเนาะนะครับสำหรับเลขเล่านะครับเนาะ แล้ววันที่นี้สำหรับตัวนี้ก็จะไว้เพียงซ้ำนี้นะครับเนาะเดี๋ยวเราจังคอยมาเบิ่งเลขหลักหน่วยบนเนาะว่าสิออกมาเป็นตัวใดได้7ไปแล้วโฟกัสตัวเดียวนะครับเดี๋ยวหลักหน่วยก็จะได้กี่ตัวนะครับเนาะถ้าได้ตัวเดียวแห้งดีนะครับก็จะจับคู่เดียวฟันธงเลยนะครับเนาะนะครับผมเอาสำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงซ้ำนี้ล้านเพื่อนไปเลยอยู่ดีไม่แห้งแก้มแดงอองตอง คือเกาเบอร์สุกุสุคนสวัสดีครับ